<coughs> อัปเปเก สะตะมัทธะขุง สะหัสสัง อัฏฐะสัตตะริง สะตัง เอเก สะหัสสานัง มะ อะมะนุสสานะมัทธะสุง อัปเปเกนันตะมัทธะขุง ทิสา สัพพาภูตา อาหุง ตัจจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวะคิตวานะ จักขุมา ตาโต อามันตายิสัตถา สาวเก สรเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชนาถา ภิกขโว เยโวหัง กิตตายิสามิ คิราหิ อนุปุพพาโส สัตตสหัสสาวายะถา วุมภาปะกปิรวัฏวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วานวันโต ยสันสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนาง สมิติง วนัง ชสหัสสาเหมเหมวตายะขานันตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วานวันโต ยสันสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนาง สมิติง วนัง สตาขีเรขีราติสหัสสายะขานันตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วานมันโต ยสันสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนาง สมิติง วนัง อิเจเตโสรัสสหัสสายะขาตนะนตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วานวันโต ยสันสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนาง สมิติง วนัง เวสามิตาปัจจสตายะขานันตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วานวันโต ยสันสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนาง สมิติง วนัง กุมพิโรราชหะ ราชาขะหิโกเวปุลสะ <coughs> นิเวสนังพิญโยนังสตะ สหัสสังยะขานันต ยะขานังปะยิรูปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจัทิสังราชาตถรัตโถปัสสาสติ คันธพานาอธิปติ มหาราชายสันสิโสปุตตาปิทัสสะพะหโวอิหินามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชาสันสิโสปุตตาปิทัส ตัสสะพะหโวอิหินามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสตา ปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปุตตาปิทัสสะพะหโวอิหนามามหพลาอิทิมันโตสุติมันโตวนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอุตอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยขานาอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตาปิทัสสะพะหโวอิหนามามหพลาอิทิมันโตสุติมันโตวนวันโตยสันสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวนังปุริมะทิสังราตะรัตโถทักขิเนนาวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรูปักโขกเวโรตรังทิสังจัตตารโรติมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธารมนาอัฏฐังสุวาเนกปิรัทเวตเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสัทธามายากุเวนตุเวนกวิภูจะวิภูโสวิภูโตสหจันทโนกมะเสกโขจะกิมุพันโนนิพันโนจะปานะโถโอปมะมันโยจะเทวสุตโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชโนคันทพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอาทาโขนาภาษานาคาเวสราสหชกา กัมพัสสสตาราอาคูปายาคาสหยาติภิยมุนาตรัฏฐาจะอาคูนาคายสันสิโนเอราวัณโนมหานาโคโอปาคานามิติงวนังเยนะคาราเชสหัสสาหารันติทิพาทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหะเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเตสนาเตสนามังอภายันตานินาคาราชานามาสิสุปันนาโนเขมมากาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสนะสนมะกะกังสุพุทธังชิตาวาชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตาโรวสา สันเลนะสันเสวัสเสนะเอ้ยวัสเสเตอิทิมันโตยสันสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุนา ทานเวชสาเวปกิติสุกิติจะปะหาราโทนามุจีสห ตะตัญจะภาริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันนาหิตวานากาภลิงเสนังราหุภัทธมุปาคุคามุง สมโยธานิพันทัตเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสโมจยสาสหยสาสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันสิโสยสันสิโนทัสเตสสทากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังเวนทูจะเทวาจะสิจะเทเทเวสหลีจะ อะสมาจะทุเวจะยะมาจัจันทัสสุปนิสาเทวาจันทามคูปรคิตา สุริยันสุปนิสาเทวาสุริยมคูปรคิตานักรัก นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมาทวราหกาวาสุนังวัสโวเสโถสโกปคาปุรินทโททัสเทสัทธากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสหคูเทวาชรามัคคิสิขาริวะอาริทกาจะโรชาจะอุมมาปุพันธาสิโนการุณาสหังคัมมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยารุจิราอาคูอาคูวสะวเนสิโนทัสเทสัทธากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมนามหาสมนามานุสามนุสุตมาภิ ทิฏฐาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสันสิโนทัสเทสัทธากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาสุกะสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวขะนัสสาสหะโอทาตะขยหะปะโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสมสทามัตตาหะรักขชามิสกาจยสันสิโนทัสนะทนายังอาอาคาปชุนโนโยทิสาอภวิสันติทัสเทสทากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจยสันสิโน สัมพิตากาสมะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวาสัมพิตากาสมะเสฏฐาโชตินามาจาสวานิมมานารติโนอาคูอาทาภูปารานิมิตาเททัตเทสทากายาสัพเพนันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสันสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตสันเทเตเทวเทวนิกายาสัพเพนันตวันนิโน นะมาวาเยนะอัคขฉุงเยจันเยทะสิสาสหะปวุฒชาติมังคีรังอาคตินนามนัสสวังทักเขโมคตารังนาขังจันทังวะอภิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมันอิทิมะโตสหะสนังกุมารโรติสาติโสจะโสปคาสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพมะทิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิมาพิสมากายโยยสันสิ โสทัสเทสทากายา ทัสถาอิสราอาคูปัจจกาวสวัตติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวริโตเตจะสัพเพอภิกันเต <coughs> สินเทเทเวสพัมมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมัทิยังเอทคันหะทาพัทกาเรราเกนะพันธมัทโวสมันตาปริวเรเลทะมะโววุจิตถะโกจินาอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอาเตสยิปานินาสมะตะละมหะ จะสารังกัตวานะเพระนัง นถาพวุสโกเมโขธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทวัตติ สังกุโถอัสสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายาวคิตวานะจักขุมาตาโตอมันตายิสัทธาสวเกสรเนรเตมาระเสนะอภิกันตาเตวิชนาทาภิกขโว เตจะอัตปมักกาดุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิพิชยุงสัพเพวิชิตรัง วิชิตสังฆามาพยาติตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติบทสวดมังคลสุตังอเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิปูชานิยานังเอตัมมังคลมุตตามังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตตสมปานิธิจะเอตัมมังคลมุตตามังพหุรัสัน พหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุขิโต สุภาษิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตามังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุตตาทารัสสะสังคโหอนุอนาคูลาจากกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตามังทนันจะธรรมาจาริยาจะยาตากานันจะสังคโหอานาวชนิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตามังอาราติวิรติปาปามัชปานาจะสัญญโมอปมาโถจะธรรมเมสุเอตัมมังคลมุตตามัง หารโวจนิวาโตจะสันตุทีจะกตัญญุตากาเรนะสัมมัสสัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตามังขันติจะโสวจัสตาสัมมานานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสักกัจฉาเอตัมมังคลมุตตามังตโปจะพมจาริยันจะอริยสัจจานาทัสนังนิมพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตามังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนกปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตามังเอตาทิสานิกัตวานะสัพพสัพพัทธมา สัพพัทธมาปราชิตาสัพพัทธโสทิงคชันติตันเต สังมังคลมุตตามันติ บทสวดรัตนปริตร ยังกิจจิวิตตังอิทธาวะหุรังวา สักเคสุวะยังรัตนังปณิตังนาโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจจนะสวัตติโหนติขยังวิระขังอมยอมตังปณิตังยะทัชชคาสักยมุนีสมหิโตนะเตนะเตนะธัมเมนะสมัตติกิจเจอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจจนะสวัตติโหนตุ ยังพุทธเศรษโธปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวินชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหนตุเยบุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยสุขตัสสะเสวกาเอเตสุทินานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตติโหนตุเยสุปยุตตามนสาทัพเถนินิกามิโนโคตมา โคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิสัยหะ รัฐามุทานิพุตติงพุชฌมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจสัจเจนะสวัตติโหนตุขีนังปุรณัง นาวังนัตถิธัมภรังวิรัตตะจิตตายะจิต ติเกภาวิสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณหิฉันทาวิพันติธีรายถาธรรมปะทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุ บทสวดธรรมสหัสวรรคอัตตาเหวะชีตังสยยาจายังอิตาราปชาตัตตทันตสะโปสัสสะนิจจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันทัพโพนะโมนะมาโรสะหะพัมมุนาชีตังอาปชิตังการิยาตถารุปัสสะชันตุโนบทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตามิถังเอเตนะภควันตาชนะตาปัสสตะอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปารมะปารายามาอิติกิรายมาติปะกะสัมปทาเนนะมาตักเกเหตุมานายคเหนะมานะมาเอกาปะระ รปาริวิตักเกนะมาทิฏฐินิชานคติยามาปัปพารุปตายามาสมโนคารุยถาตุมเหอัตนาวะชเนยถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคารหิตาอิเมธัมมาสมตตาสมทินนาอทิตตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุมเหปชะปชะเหยยถะยถาตุมเห อัตนาวายะชเนยถะอิเมธัมมาอุสลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมา วิญญูปสันทาอิเมธัมมาสมตตาสมทินนาหิตายะสุขายะสังวัตติอัฏฐตุมเหอุปช อุปสัมปชะวิหารยถาติ